มา
ไปงี้นี่
ว่าไปตอนมารอป่าดีครับวะ
ไปเอามา
โอ้ยสิมาฟันนี่ยังล่ะปลาไหลลุง
ไหนเจอหอยกาบบ้างไหมหอยกาบ
มีหอยกาบบ่
หอยกาบ
เขาไม่ได้ยิน
เขาให้ตกปลาไหมอ่ะลุง
นี่เหรอ
ครับ
อืม
ตกได้ ตกได้
เออเขาก็มาหว่าน
นั่นก็สร้างไว้ผมมาแนะนำลุง
เพราะว่าแล้ว
เอาคือเอาข้างปากนี่เออหากินคือกันละกับบ้านเฮามันยาวฮอดใจนี่
มันดูขอบ
ไม่มันมีสามลูกคนบอ
ว่าสามลูก
บ่เขาจะขุดแบบอ้อมไปจ้ะ
บอ
เออเป็น
มีลูกนี้แล้วไปลูก ตรงกลางแล้วก็อีกลูกหนึ่งไอ้ลูกนี้คือลูกมาพักไว้แล้วเครื่องก็จะสูบดันเข้าโรงงานเลย ลูกนี้
สูบมาพักไว้ด้วย
เออสามลูกมันจะมีอีกลูกหนึ่งมันลึกกว่าเขา
ไป
มื้อนี้เฮาสิมาหาแนวกิน เอาอันนี้เขาเฮ็ดเป็นรอง
ก็ฟาร์มโกอิ๋วนะ
เนี่ย
เออฟาร์มสีเจ
แม่นตามเพิ่น
ฟาร์มสีเจริญ
ลุงลงไปเช็คดิ
รู้รู้สิ
เช็คน้ำเหรอโอ้ยมันบ่เล็กดอก เล็กมันก็หลายได้ก็ล่ะ
มาเยี่ยวกันดีกว่า
อืม
ไปวันนี้
มาถามแม่แบกมีดโก้ล่ะ
โอ้ย น้ำเย็นดีจัง
โอ้ได้อี
นี่ผมที่ขอบขอบเนี่ยโอ้
เอาถุงมาไปร่วมกัน ยังว่าเสียเปรียบ โอ้ยบ่ต้อง
เด็ดมาใส่
ใส่บูทมา
อุ้ยร่วงหมด
คุณเดเตียห้อย
สีสีเจริญกล้าสิงใส่ก่อนเขาเลย ใส่โบลอน
โบรอน ใส่มือนี่แหละนั่นเนาะยางมาหันขาจะพาจุ
เนี่ยเนี่ยรอยใส่โบลอนอยู่ใส่บนต้นมัน
อืม เตี้ยพุ่นห้อยจูบบักหลาย
กาบลงแล้วเอาเอาอะไรใส่ด้วยคุณ
เอาได้แล้วต้มพอแล้ว
นี่เด้ถุงเนี่ย
นั่นน่ะถุง
ลากถุงใส่ไปเลยตัว
ฮะ
ได้แล้วต้มพอแล้ว
ไม่ใช่แล้ว เธอก็ถอดกางเกงขายาวออกตัว
ใส่ลงมาเลยอืมอืม
ถ้ากลัวมันหนักกางเกง
มีแห้ง โอ้รองเท้าเอาโยนได้ตรงนั้นก็ได้
เออปั๊มเพิ่นหลายอยู่ปะมันเป็นรอบปั๊มรุ่นนี้
ลงหรือเปล่า ลงคว้าเลย
ยังไม่เห็นหอยกาบเลย เห็นแต่หอยจุ๊บจุ๊บ
หมดหมดกัน
โอ้ เบ็ดก็มี โอ้โหว่าบิดเดียว
โอ้น่าลงเท
ก็มีเอ้ายังว่าเจ็บทั้งบกนี่เนาะ
โอ้โหตายเลยหาหมองลงไหนวุฒ
นั่นเด้ลงไปซื้อลุงสร้างลงนั่น
นี่ก็ลงไปนี่แหม่ก็ไปน้ำหิมหิมๆไปเลยตัว
มันต้องไปเอาเครื่องไปแล้วโอ้
หมดได้บ่
สบาย
โอ้ยตาย
น้ำไม่หลับเขาลงตักเอายัง
ตะหอย
เอาขึ้นได้ตักเอา
มันเลิกแหม
อันนี้ จับไม่ต้องฮะไม่อย่าออกไปตรงกลางตรงกลางลึก
อืม
ไปน้ำหิมนี่ล่ะ
นี่
อุ้ยได้หอยหอยเชอรี่แล้วจังว่ามีถุงใส่บาดนี่
นี่เด้ก็ลงไปมันบ่ตัวนี่กำลงไปแล้วฟัง
อะ
โอ้โห
ไปมันจะเจอมันไหม
ยกขึ้นน้ำมัน
แนมหาเบิ่งกันนะมีบ่น้ำผักบุ้ง
มันมีไข่มันก็มีล่ะ มันลงน้ำบ่
โอ้ ดี
หอยกาบมันอยู่ดินนี่
โอ้หอยสนีคนนี้
หอยกาบลูกแข็งเสียมันมีมันเสียบกี่ได้ตัว
โอ้ย
โอกาสต้องคว้าข้างหลิง
มันเป็นน้ำแหลมเสียบกี่ได้
เอ้า
นี่ดิ
เออมือหน่อยแต่หอยกาบเล็ก
อะไร กาบเล็กเหรอ
เอาที่เขาเจ้า
คว้าข้าง
เอาไปโลด
คว้าข้างข้างสลิงเนี่ย
หมดแม่บ่หมดบ่ได้กินดิ
แม่น
ไม่มีถุงใส่เนี่ย
เนี่ยเอา
ใส่
นั่น
อ้าได้อีหลี
ว้า
วาย
อะไรอะ เอาถือสอไว้สิไปมุดกับว่างไว้อันเดียว
เอาหมวกออกที่ละถอดออกที่ละหมวกอันโยนขึ้นมาพี่
อุ้ย
เนี่ยโหเยอะนี่แต่ว่าด้ามมันหักไปแล้วทีเนี้ย
มันดิน มันดินเหนียวให้มันดินเป็นเลี่ยนคือยัง
เออ
ฝุ่นนี่
เออ
มันมีถุงใส่
ไปดิ
เดินเลาะมาเอาถุงฝั่งนี้
ให้โทนเสียก็ได้
พูดแล้ว
ฟุกฟุกเอาเอาถุงมาให้หน่อยดิ
ครับ เออเอองามไหมเออ
เอาถุงไปให้อ้าย
อะไรอีกเดียว
ฮะหอยอะไรกาบ
หอยกาบ
เออ นี่ นี่ก็ได้สามสี่ตัวแล้วนี่
เอาไป
เอ้า
นั่นเอาน้ำลุงใส่ก่อนแล้วก็เอาถุงไปให้อ้าย
ของขาดไปแล้ว
อย่าว่าเด้อ
เริ่มหนาวแล้วนี่
งาม
นู่นเอาให้น้อง
ไปคว้ากับอะไรทีเนี้ย
ฮะ
ด้ามมันหักไปแล้วอะ
ไม่ได้คว้าแล้วแหละ
ขาดแล้วแต่ถุงมันน้อย
นักน้ำเว้ย
นะ
โอ้ยสิได้หมดอีหลีตัวนี้
เอาหมวโอ้
มันต้องดัน มันต้องดัน
ยหมวกก็บ่ถอดเนาะ
นะ ข้างล่าง เกิด
คนสีฟู <laughs> คนฟูนะมันถ้าได้หอดหอยอยู่
ตกดำเหรอ
ดำ
โอ้ยผมไม่เล่นดำมันเจ็บ
ถ้าถ้าไม่ดำมันมือมันไม่ถึง
โอ้แสดงว่ามันอยู่กลางๆใช่ไหม
จะบอกว่าตัวเตี้ย
เป็นยังไงคนน้อย
เอา
ได้ปะเดี๋ยวนี้
เหี้ยไม่ได้น้ำหรอกเมีย
อืม โอ้ตายเอาไง
อืมเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยหอยกาบมันเยอะเนี่ย
โอ้เหยียบไป
เอ้ยบ่ไปเสียบบ่เสียบก็นอนอยู่ตัว
หอยสลีมนะ
นั่นเด็กใครมันจะซื้อนั่นซื้อตอนไหนวุฒนั่น
หัวเยอะดีใส่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ถ่ายรูปไปให้โกอิ๋วนะ
โอ้สอได้เหรอสอไหนอ่ะเอาโอ้ยโอ้
มีแต่ลูกมัน
ตัวได้มาสองโอ้ยโอ
เอาใส่หมวกเลยเนี่ย
้
เออใส่หมวกโลด
ใส่หมวกให้เป็นประโยชน์เลยทีนี้
แล้วลุงใส่อะไรอะเนี่ย
แล้วนั่นน่ะถุงอยู่ตรงนั้นลุง
ลงมาเก็บตรงนี้ได้ไหมโยนให้เดี๋ยว
เออโทรศัพท์นะ
ได้ ลุงโยนเลย
ไอ้นี่แต่มีแต่กาเปนะ